ต้องการให้บุญส่งผลเร็ว ถ้าต้องการให้บุญส่งผลเร็ว ให้เร่งในส่วนของสมาธิ ศีล ปัญญา ให้มากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของสมาธิ จะเห็นผลไวที่สุด ปกตินั่งสมาธิครึ่งชั่วโมง เขาเรียกว่าได้ผลไหมครับ สำคัญตรงที่สมาธิทรงตัวไหม ระยะเวลาไม่เกี่ยว ถ้าสมาธิทรงตัว 5 นาที 10 นาที ก็ได้บุญมหาศาล ถ้าสมาธิไม่ทรงตัว นั่งไป 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงก็แค่นั้นแหละ ถ้านั่ง 5 นาที 10 นาทีก็ได้ แต่บางท่านบอกนั่งชั่วโมงครึ่ง เดินชั่วโมงครึ่ง ท่านหมายถึงว่า ทำอย่างไรจะให้ใจทรงตัว แรกๆก็จะฟุ้งซ่าน ยื้อระยะเวลาไปหน่อย พอจิตเหนื่อยก็นิ่ง แล้วเริ่มทรงตัว ก็เลยต้องใช้เวลานิดหนึ่ง แต่จริงๆแล้วท่านบอกว่าสมาธิ ทำแค่ช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น คือแวบเดียวเท่านั้น อย่างน้อยๆผลบุญที่ทำ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราต่อไปภายหน้าได้ ปัจจัยนี้ส่งผลข้ามชาติได้หรือครับ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า การนั่งสมาธิในรถยนต์ที่จอดอยู่ประมาณ 2-4 นาทีต่อวัน ในช่วงเช้า โดยที่จิตสงบ เราจะได้บุญเพียงพอที่จะอุทิศให้ใครไหมคะ โอ้พระเจ้า มหาศาลเลย อานิสงส์แค่ช้างกระดิกหู หรือแค่งูแลบลิ้น ท่านบอกว่ายังเป็นปัจจัยให้เข้าสู่พระนิพพานได้ในอนาคต นั่นตั้ง 2-4 นาที แถมยังใจสงบด้วย ต้องบอกว่าได้เยอะมากๆ ฉะนั้นรีบอุทิศไปเถอะ กำลังใจที่มุ่งตรงต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระอริยสงฆ์ มีอานิสงส์มหาศาลจนคาดไม่ถึง ตัวอย่างในพระไตรปิฎกมีมากต่อมากด้วยกัน ระลึกถึงแม้ชั่วช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ปรากฏว่าตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า เป็นวิมานทองคำเป็นที่อยู่ ถามว่าทำไมถึงมีอานิสงส์มากขนาดนั้น อานิสงส์ที่มาก เพราะว่าคนอื่นมีน้อย แปลว่าอะไร ถ้าหากเปรียบเทียบกับบุคคลที่มีกำลังใจมืดบอด กำลังใจต่ำ ย่อมห่างมีกำลังใจผ่องใส กำลังใจสูง ยิ่งกำลังใจสูงต่ำกันมากเท่าไหร่ ระดับของความห่างก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อวัดไปถึงระดับจอมอรหันต์อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงห่างกันจนยากที่จะประมาณได้ เมื่อเราทำความดีต่อท่านทั้งหลายเหล่านี้ ต่อพระพุทธเจ้าก็ดี ต่อพระธรรมก็ดี ต่อพระอริยสงฆ์ก็ดี จึงได้มีพลานิสงส์มากมหาศาล จนประมาณไม่ได้ เพราะว่าระดับห่างกันเหลือเกิน เราทำบุญกับเดรัจฉาน1ครั้ง มีผลเป็น100 แต่ว่าเราทำบุญกับบุคคลที่ทุศีล ยังมีผลมากกว่าสัตว์เดรัจฉานเป็น100เท่า ก็แปลว่ามีอานิสงส์เป็น 10,000 ทำบุญกับบุคคลที่ทุศีล สู้บุคคลที่มีศีลแล้ว ทำศีลบกพร่องไม่ได้ ห่างกันเป็น100เท่าอีก ก็แปลว่าใส่ไปอีก2ศูนย์ เป็น1 ล้านแล้ว ทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานเป็น1 ล้านครั้ง ไม่เท่ากับทำบุญกับบุคคลที่ศีลขาด1ครั้ง ระดับที่ขาดมากกับดีมากจะยิ่งต่างกันไปเรื่อยๆ ดังนั้นผลานิสงส์จึงมากมายมหาศาลไปด้วย ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจด้วยความเลื่อมใสในคุณพระศรีรัตนตรัย ตั้งใจถวายดอกไม้ธูปเทียนของเราเป็นพุทธบูชา พวกเรามากราบพระ ไหว้พระ บูชาพระ ไปพร้อมๆกัน เหตุผลบางประการที่ทำให้บุญส่งผลช้า คงเคยได้ยินว่าทำบุญแล้วบุญไม่เห็นส่งผลสักที หากเรากำลังประสบปัญหานี้ หรือเจอใครที่พบปัญหานี้ ก็ให้ลองมาสำรวจกันว่า เป็นเพราะเหตุผลบางประการเหล่านี้หรือไม่ 1. ทำบุญด้วยความไม่ศรัทธา 2. ทำบุญด้วยความเกรงใจ 3. ทำแล้วไม่ปลื้ม 4. ทำแล้วไม่ตามตรึกระลึกนึกถึงบุญอย่างต่อเนื่อง 5. ทำไม่เต็มกำลัง 6. ทำบุญช้า เวลาได้อะไรก็ได้ช้า 7. เวลาจะทำบุญคิดแล้วคิดอีก มีเงื่อนไขในการทำบุญ เวลาได้อะไรก็เลยได้ยาก มีเงื่อนไขมาก กว่าจะได้ทรัพย์มาก็ต้องเหนื่อย ต้องแลกมาด้วยความยากลำบาก 8. ก่อนทำบุญ ขณะทำบุญ หลังทำบุญ ใจไม่ใส มีเรื่องหงุดหงิดกังวล โมโห จนทำให้ใจหมอง 9. วัตถุหรือเงินที่นำมาทำบุญ เป็นวัตถุไม่บริสุทธิ์ ได้มาจากความไม่สุจริต ได้จากอาชีพไม่บริสุทธิ์ 10. ผู้ให้และผู้รับเป็นบุคคลไม่บริสุทธิ์ เช่นรักษาศีล5ศีล8หรือศีล227ข้อไม่ครบ หรือศีลด่างพร้อย 11. เจตนาในการทำบุญไม่บริสุทธิ์ เช่นทำบุญเอาหน้า ทำเพราะแข่งดีแข่งเด่น ไม่ได้ทำเพราะอยากบรรลุมรรคผลนิพพาน 12. ทำบุญแล้วนึกเสียดายในภายหลัง 13. ทำบุญไม่ถูกแหล่งเนื้อนาบุญ 14. ทำบุญไม่ต่อเนื่อง ทำให้บาปที่เคยทำไว้ได้ช่องส่งผลก่อนบุญจะส่งผล 15. ขาดการนั่งสมาธิที่สม่ำเสมอ เพราะการนั่งสมาธิจะทำให้ใจใส เมื่อใจใสจะมีอำนาจไปดึงดูดบุญที่เคยทำไว้ให้มาร่วมส่งผลได้เร็วแรง หัวใจของการทำบุญเพื่อให้ประโยชน์สูงสุด คนไทยมีจิตใจงดงาม ชอบทำบุญ เป็นเรื่องที่รับรู้กันโดยทั่วไป ทั้งสำหรับคนไทยและชาวต่างชาติ หากมีพระแท้คนจริงบอกว่า คนไทยทำบุญไม่เป็นทำไม่ถูก จะเกิดอาการขุ่นเคืองไม่น้อย ทั้งที่มีส่วนจริง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเกี่ยวกับการทำบุญคิดกันอย่างไร 1. การจะได้บุญมากต้องบริจาคเงินมากให้กับวัดดัง พระมีสมณศักดิ์สูง เจ้าภาพคนใหญ่คนโต 2. ต้องทำบุญกับพระและวัดเท่านั้น เพราะได้บุญตรงและได้บำรุงพระพุทธศาสนาไปด้วย 3. ทำบุญมาก เมื่อตายไปแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์ชั้นสูง ชั้นเทพชั้นพรหม 4. ชาตินี้ต้องรับกรรมไปก่อน ทำบุญให้มาก ยอมอด เพื่อให้เกิดเป็นคนรวยในชาติหน้า 5. ชอบทำบุญ คือเรื่องทำบุญเด้งเข้ามา แต่เรื่องช่วยเหลือคนทุกข์ยากออกไปห่างๆ 6. มักทำบุญต่อสิ่งที่อยู่สูงกว่าตน พระวัดละเลยสิ่งที่ต่ำกว่าตน คนจนแม่ชี 7. เชื่อเรื่องกรรมเก่า การทำบุญเป็นการแก้เคราะห์กรรม 8. เชื่อเรื่องหมอดู โหร พระภิกขุ ที่เป็นหลวงตาหลวงปู่ ที่สอนเรื่องกรรมเก่าและการแก้ 9. คนที่เชื่อเรื่องกรรมเก่า จะไม่คิดไม่ศึกษาและไม่รับฟังความคิดเห็นต่าง 10. คนไทยส่วนหนึ่งจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาอาหารพวงมาลัยไปถวาย พิจารณารูปแบบในการทำบุญที่มีอยู่ด้วยกัน4รูปแบบ ได้แก่การเกื้อกูล แรงกาย การสละทรัพย์ การทำชีวิตให้โปร่งเบา และการฝึกชำระจิตใจ สำหรับการทำบุญที่จะให้ได้ผลบุญมากหรือน้อยนั้น มีหลักเกณฑ์อยู่3ประการ คือซึ่งเป็นองค์ประกอบครบถ้วนของการทำบุญ คือผู้ให้เงินทองวัตถุสิ่งของ ผู้รับซึ่งแต่ละส่วนควรเป็นเรื่องดี คือดีแต่ละส่วนและดีครบทั้ง3ส่วน จึงจะดีแท้ คือ 1. ผู้รับต้องเป็นผู้มีศีล มีคุณธรรมความดี ไม่จำเป็นเป็นพระสงฆ์หรือนักบวช เป็นคนทั่วไปก็ได้ ถ้าผู้รับดี ผู้ทำบุญได้บุญมาก หากผู้รับไม่ดี ทำให้เราได้บุญน้อย เพราะเขาอาจอาศัยผลบุญของเราไปทำชั่วได้ เช่นให้เงินช่วยเหลือเพื่อนๆ กลับเอาไปซื้อยาบ้าหรือปล่อยกู้ สร้างความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น เป็นต้น 2. วัตถุสิ่งของที่ให้ ต้องบริสุทธิ์หรือได้มาโดยสุจริต เป็นของที่เหมาะและมีประโยชน์ต่อผู้รับ เช่นของที่ให้ดี ผู้ทำก็ได้บุญมาก หากได้มาโดยทุจริต แม้จะเอาไปทำบุญก็ได้บุญน้อย 3. ผู้ให้ ต้องมีศีลมีธรรม และมีเจตนาที่เป็นบุญกุศลในการทำ จึงจะได้บุญมาก นอกจากนี้เจตนาหรือจิตใจในขณะทำบุญ ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญ กล่าวคือ ก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ หากผู้ให้มีแต่ความตั้งใจดี ตั้งใจทำ เมื่อทำแล้วก็เบิกบานใจ คิดถึงบุญกุศลที่ได้ทำ เมื่อใดจิตใจก็ผ่องใสเมื่อนั้น เช่นนี้ก็จะทำให้ผู้ทำได้บุญมาก ถ้าไม่รู้สึกเช่นนั้น บุญก็ลดน้อยถอยลงตามเจตนา โดยกระบวนการให้มีตั้งแต่เริ่มแรงกาย อันเป็นวิถีดั้งเดิมของสังคมไทย เพราะรวมพลังได้ง่ายและทำได้เลย อย่างเช่นการก่อทราย หรือถ้าเป็นในอดีต ก็อย่างการลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งคนไม่ได้มองในเชิงเศรษฐกิจ แต่มองในเชิงวัฒนธรรม มาช่วยเหลือกันทำ หรือแม้แต่ในเรื่องการบริจาคเงิน ซึ่งมีมากขึ้นในช่วงหลังๆ นั่นก็เพราะมันทำได้ง่ายกว่า และเร็วกว่า